I want this to last forever. Oh, yes. So maybe I want this. Can we make this last forever?
ระหว่างที่พวกมึงเมากูอัพระดับไปอีกขั้น นอกจากคนหลุดและคนเมาแล้วใครจะฟังมึงอีกมั่ง ก็แค่แรปเปอร์กระจอกที่ยังคงแรปบน beat งั่งและนี่ก็ผ่านมาอีกศพมึงโดนกูตกไปอีกท่าน ใครที่เชื่อมึงก็เปลืองใจแค่อยากจะบอกไว้ มึงไม่ใช่เอสโคบาเมืองไทยแค่โจรกระจอกไร Damn และมึงแค่โดนกูหลอกใช้สักวันชีวิตมึงคงสะอาดถ้าปราศจากซึ่งหลอดไอไม่ได้เหยียบดวงจันทร์เหมือนนีลโออาร์มสตรองคำกับ beat รวมกันเลยออกมาเป็นทำนอง มึงบอกมึงต้นแบบนี่มึงใช้อะไรคิดเพราะกูอาจบินไปลิฟต์โดยมึงไม่อาจทันมอง ธรรมชาติคัดสรรคงไม่แปลกที่มึงตายแรปกูมีพรสวรรค์ความอัศจรรย์ให้มึงทายหากศัตรูมันล้วงความลับคงไม่แปลกใจที่มึงพลาย ไม่แปลกกับพวก snitch คนใกล้ชิดก็คงอาย เพื่อนกูบอกว่ากูแม่ง crazy shit มึงมันห่วยทั้งไลฟ์สไตล์และรวมถึงเพลงที่ diss ก็ไม่แปลกใจทำไมมึง very cap แค่อยากให้มึงนั้นเลิก act ตอนพูดถึง lean ที่ sip พอกูโตขึ้นก็รู้บางเรื่องที่แย่ไม่ต้องไปคิดประกาศ เพลงนี้กูมา chill chill คิวคิวแบบไม่ตวาด สังคมในยุคนี้ทำให้หลายคนแทบเป็นประสาท และกูยังเชื่อว่าเงินคือเครื่องตัดเพื่อนชนิดกระดาษ ก็แค่ทำทำไปแม้ว่าคนนั้นคิดจะเบรก กูแค่เดินทางไกลก็ช่างปะไรถ้ามันกระเพก ธรรมดามีแสงมีเงาท้องฟ้าทุกวันก็คนละเฉด ทุกคนจะเหมือนกันได้ไงก็เราโตมาคนละเขต แค่อยากคุยกับคนที่รักให้นานก่อนจะวางสาย แค่อยากบอกว่ามิตรแท้มันไม่ได้มีวางขาย ถ้าเกิดมึงยอมแพ้ทุกอย่างคงไม่มีความหมาย มึงแค่กลับมายืนอีกครั้งถ้าเกิดศรัทธามึงยังไม่จางหายเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังไม่ว่าสวรรค์หรือว่านรกพวกกูเคยผ่านมาทุกชั้น ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคมาทุบซ้ำกูแค่โชว์ความอัศจรรย์เหมือนจอแดนตอน shoot dunk กูเหมือนนักมวยที่มึงไม่อาจจะคิดน็อกดำเนินชีวิตด้วยดนตรีมีศาสดาเป็นฮิปฮอปความเชื่อที่มึงเคยคิดว่าถูกบางทีมันอาจจะพลิกล็อก และกูจะปฏิวัติวงการเหมือนกับกูเป็นสตีฟจ็อบส์ Yeah.